ตอนนี้ก็เตรียมกล่องที่จะใส่สำหรับฟักไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกนะครับว่าเราจะได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีธุระหลากหลายงานนะครับจนทำให้เหนื่อยมาก แต่ก็ต้องกลับมาหายเหนื่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ มีงูคลอดลูกนะครับ เป็นไม่ใช่คลอดลูก ฟักไข่ ก็คืองูปล้องฉนวนสร้อยเหลือง หรือสร้อยทองวะสร้อยเหลืองถูกแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟองนะครับสำหรับงูปล้องฉนวนสร้อยเหลืองนะ ก็กลับมาแล้วก็เดินเดินดูครับเซอร์ไพรส์มากเลยอยู่ดีๆก็ออกลูกมานะครับไปเดี๋ยวเราไป ก่อนที่จะไปดูไข่เนี่ย เราต้องเตรียมอุปกรณ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไร ใช้ในการฟักไข่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็อุปกรณ์ผมมีพร้อมตลอดเสมอครับของเยอะอยู่เนี่ยแล้วอันนั้นอยู่ไหนเพอร์ไลท์หาไม่เจอ <laughs> โมไม่เจอเลย ก็เดี๋ยวผมทำการเตรียมอุปกรณ์เสร็จเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเอาไข่ลงมาฟักเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวน้องงูกับไข่น้องงูกันนะครับ อันนี้เป็นงูปล้องฉนวนสร้อยเหลืองนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้นะ มีไข่อยู่ จริงๆผมก็ไม่ได้ดูทุกวันหรอก แต่วันนี้บังเอิญมาแล้วมาเห็นก็ไม่รู้ว่าเขาไข่มาแล้วกี่วันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็นชุด อ่า เพอร์ไลท์นะครับ เราต้องเอามาทำการเขาเรียกอะไรแช่น้ำนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีความชื้น ยังไม่มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ เราต้องใช้ความชื้น ในการที่จะฟักไข่ นี่เราก็แช่น้ำมาเลยครับ ทำตามผมก็ได้นะครับ แช่น้ำไว้ก่อน จริงๆแช่ทิ้งไว้ก็ดีนะครับ แต่ผมไม่หรอก ผมงานรีบครับ พอเขาแช่น้ำแล้วเนี่ย เราก็เอาขึ้นมา ไม่ต้องบีบนะครับ เอาแค่ให้น้ำเนี่ย น้ำที่มันค้างมากับมือเราเนี่ย เอาให้ออกไปให้หมดนะ ไม่ต้องบีบนะ ถ้าบีบมันจะแห้งไป มันจะไม่ชื้น โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่กล่อง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะใช้ประมาณสองนิ้ว ความหนาความหนา ไม่ต้องบีบ สำหรับบางคนนะผมก็เคยเห็นที่เขาจะใช้พวก อ่ากาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวอะไรประมาณนั้นก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่เคยใช้ผมเคยใช้วิธีนี้ ผมไป ให้คนสอนมา แล้วผมก็เลยทำตามวิธีนี้มาโดยตลอดเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาย้ายกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เตรียมกล่องที่จะใส่สำหรับฟักไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกนะครับว่าเราจะได้ไข่ทั้งหมดกี่ฟอง ดูจากขนาดตัวงูแล้วไม่น่าได้ไข่เยอะ เพราะงูชนิดนี้นะครับก็ประมาณสี่สิบเซนอะโตเต็มวัยก็ประมาณหกสิบ แต่ไม่ค่อยเจอนะตัวใหญ่ถึงหกสิบเซนอะ ผมเจอประมาณสี่สิบห้าสิบเนี่ย โอ้ได้ประมาณสามใบนะสำหรับไข่ ก็ดูจากขนาดตัวแล้วก็ไม่น่าได้ไข่เยอะ <laughs> ตัวเล็กจริงๆ ดูดิไข่จะใหญ่กว่าตัวแล้วอะ เดี๋ยวเราทำการเคลื่อนย้ายไข่เข้าไปเลยนะครับ ก็ เราก็ไม่รู้ว่าเขาไข่มากี่วันแล้วนะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่างูชนิดนี้ใช้เวลาในการฟักไข่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวเรา รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ หรือว่าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะครับ เราก็ใส่ไปเลย อย่าพลิกไข่นะครับ ถ้าพลิกไข่ อาจจะเกิดที่แบบว่าไข่เสียนะครับ ห้ามพลิกมันนะครับ เราก็เอาปากกาเมจิกขีดไว้นะครับ อย่าไปพลิกไข่ ห้ามเลยนะครับ ห้ามพลิกไข่ ถ้าพลิกแล้วไข่จะเสีย นี่ก็ได้ทั้งหมดแล้วสามใบ น่าจะมีเชื้อนะครับ ลักษณะไข่แบบนี้ ก็เดี๋ยวเขาออกจากไข่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ ว่าเขาออกมาตอนตัวเพิ่งออกจากไข่เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ให้ดูลักษณะไข่โดยรอบนะครับ สวยงามมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นต่อแล้วนะครับ
ครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปการ เก็บไข่งูปล้องฉนวนสร้อยเหลืองนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นตัว ในอีกเมื่อนานเท่าไหร่ แล้วก็ ผมยังไม่ได้ส่องเลยว่ามีเชื้อหรือเปล่าแต่ไข่ลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนไข่งูที่มีเชื้อนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ เดี๋ยวถ้าออกมาเนี่ยผมจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย